ก๊อต จิรายุช่วยลูกแมวกลางทางด่วน บอกยังไม่ใช่ทาสแต่หลังจากนั้นชัดเลย เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์เปลี่ยนชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มก๊อต จิรายุ ผู้ที่ประกาศว่าเป็นคนเฉยๆกับแมว จนกระทั่งเจ้าตัวได้เจอกับลูกแมวน้อยปีนเกาะกลางทางด่วน จึงตัดสินใจวิ่งข้ามถนนไปช่วย โดยตอนแรกค่ะก๊อต จิรายุก็โดนน้องแมวขู่ใส่ แต่สุดท้ายก็พยายามจับน้องมาจนได้ พาไปหาคุณหมอ ดูแล ป้อนอาหาร จับอาบน้ำ จนน้องเริ่มไว้ใจ และได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในที่สุดค่ะ แถมน้องก็ดูออดอ้อนน่าเอ็นดูมากๆ งานนี้เมื่อเจอเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะขอไปเล่นด้วย ก๊อต จิรายุก็เลยบอกว่าแม่งซนจัดไม่เป็นอันวาดรูป และพอมีคนมาคอมเมนต์ว่ายินดีต้อนรับสู่การเป็นทาสที่สมบูรณ์ หนุ่มก๊อตก็ตอบว่ายังไม่ใช่ทาสเกือบเกือบแต่แล้วล่าสุดนะคะ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อไปส่อง ไอ จี Story ของหนุ่มก๊อต จิรายุ ก็ได้เจอกับคลิปที่น้องแมวปีนอยู่บนตัวของพระเอกหนุ่ม มีงับคอเสื้อ หอมแก้ม ก็เชื่อได้ค่ะว่ายังไม่ใช่ทาสแมวจริงๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ